สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตามภาพดวงนี้ตั้งแกนไว้ที่ จุดเมษนะ เห็นว่ามีสุรังสีของมฤตยู เนปจูน ฮาเดส คิวปิโด วังคานุส เสาร์ และพฤหัส โพไซดอน ฮาเดส คิวปิโด ขาดความสามัคคีปองรองนะครับในหมู่ชน วอลคานุสเสาร์ มุ่งเน้นการใช้อำนาจ การกดข่มข่มเหง พฤหัสโพไซดอน อยู่ภายใต้ของผู้ที่มีปัญญา อีกมุมหนึ่งก็คือว่าผู้ที่มีปัญญาเท่านั้นที่ รอดพ้น หรือประสบความสำเร็จยุคนี้นะ มฤตยูเนปจูน มีความตายนะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก นี่เป็นเป็นสภาพของโลกโดยทั่วๆไป ในลักษณะของเรือนชะตานะครับเรามาดูที่เรือนที่หนึ่งของโลกนะครับ เห็นว่ามีราหูเรเซอุส และอพอลลอน โลกในยุคปัจจุบันนั้นมีความร่วมมือของ การค้าพาณิชย์ หรือว่าเทคโนโลยีการจัดการเป็นการเป็นอย่างสูง ความร่วมมือนี้เป็นไปอย่างรุนแรงแต่ก็น่าตกอกตกใจนะครับ มฤตยูอยู่ที่เรือนที่เจ็ดนะ ที่เรือนที่สี่มีพลูโต แสดงถึงว่า สิ่งต่างๆมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ ในเรือนที่สิบ มีฮาเดสโคโนสและวังคานุส แสดงถึงว่าผู้ที่มีอำนาจหรือบุคคลชั้นสูงระดับผู้นำในยุคนี้ ไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือจะถูกรังเกียจ ไม่ได้เป็นผู้ที่ ดูดีให้การยอมรับนับถือแบบที่เกิดขึ้นในอดีต